มีประกันเหมาจ่าย 10 ล้าน 15 ล้าน แต่เวลาเคลมเนี่ยยังมีส่วนเกินอีก วันนี้มารู้กันค่ะ พี่ทองคะลูกค้าเนี่ยซื้อประกันเหมาจ่ายไว้
ครับ อืม
10 ล้าน 15 ล้าน แต่เวลาเคลมเนี่ยยังมีส่วนเกินอีกค่ะพี่ทองมันเกิดจากอะไรคะ
อืม น้องทรายจริงๆแล้วส่วนเกินเนี่ยจะเป็นค่าห้องนะเพราะว่าค่าห้องเนี่ยมันไม่ได้เหมาจ่ายเพราะมันจะมี
อืม
limit ตามแผนที่เราซื้อ
ทองเกลี่ยให้ไม่ได้เหรอคะ
จริงๆแล้วในการจ่ายสินไหมเนี่ยเราเกลี่ยผลประโยชน์ให้ไม่ได้เราจะต้องจ่ายตามผลประโยชน์ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์น้องทรายแล้วก็ที่สำคัญนะเราต้องรู้ด้วยนะว่าค่าห้องเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่รวมอยู่ในนั้นก็จะมีตั้งแต่ค่าห้องค่าอาหารแล้วก็ค่าบริการโรงพยาบาลด้วย
อือฮึ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาจะไปดูได้ที่ไหนคะว่าเขามีความคุ้มครองค่าห้องเนี่ยกี่บาท
ง่ายนิดเดียวเลยน้องทรายก็คือสามารถเช็คได้จาก AIA Plus ได้เลยและที่สำคัญนะน้องทรายก็ต้องเช็คดูก่อนด้วยว่าโรงพยาบาลนั้นนะเขาคิดค่าห้องเนี่ยรวมค่าอาหารด้วยหรือไม่หรือรวมค่าบริการโรงพยาบาลแล้วหรือไม่เพื่อเราจะมาดูว่ามันสอดคล้องกับผลประโยชน์ที่เรามีหรือไม่ครับ
อ่า โอเคค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเวลาที่ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องรู้ผลประโยชน์ในกรมธรรม์ของตัวเองก่อนเลยเช็คง่ายๆใน
อืม
AIA Plus หรือถามพี่ๆตัวแทนก็ได้นะคะ แล้วว่าเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องถามให้ชัดเจนว่าเนี่ยคุ้มครองแค่ค่าห้องหรือเปล่า หรือว่าห้องอาหารบริการโรงพยาบาลรวมด้วย
อืมอืม ถ้าสมมุติว่ามีการเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดเนี่ยก็สามารถที่จะไปโรงพยาบาลที่อยู่ในโครงการ AIA Smart Network ได้เลย ซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะส่งรายละเอียดต่างๆให้กับ AIA เนี่ยเพื่อทำการ pre-authorization claim ก่อนนะ
ก็คือจะรู้เลยเหรอคะว่าเคลมได้ไม่ได้เคลมได้กี่บาท
ใช่นะครับก็คือว่านอกจากเราจะเช็คความคุ้มครองให้แล้วเนี่ยก็ยังแจ้งให้ด้วยว่าการเคลมครั้งนี้ได้รับความคุ้มครองเท่าไหร่มีส่วนเกินไหมเพื่อลดข้อกังวลใจของน้องทรายตอนที่ออกจากโรงพยาบาลไง
อ๋อแล้วใช้เวลานานไหมคะพี่ทอง
ตอนนี้ใช้เวลาแค่ 3 วันเองน้องทราย แล้วก็ที่สำคัญนะ เราก็มีการแจ้ง SMS ให้น้องทรายทราบด้วยถึงผลของการพิจารณา รวมทั้งแจ้งไปที่ตัวแทนของน้องทรายด้วยนะ ผ่าน iMo Smart แล้วก็ผ่านทางในส่วนของ AA1 ด้วย
อ๋อพี่ทองอย่างนี้ก็อุ่นใจได้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็ยังวางแผนค่ารักษาพยาบาลเองได้ด้วย
ใช่เลยครับน้องทราย